ไม่ใช่เหรอมันไม่ใช่เหรอ
คันหน้าเอ้ย ทำไมครั้งนี้ดีกว่าครั้งนี้เลย
อาย
คือ
ไปทางนี้มันไฟ ระวังลื่นนะคะ
ครั้งนี้โอเค
พี่แม่มึง
เขาแจกฟรี เขาแจกของฟรีกัน
แจกเยอะจังวะ
ได้ ไอ้
ดีดีบอกว่าดีดี เออว่ะ ต้องครั้งที่แล้วดิ คันหน้าคันกาวมาเลย
ไม่เหมาะนะคนที่แล้ว
เออพี่นีเอากล้องมาดีแล้ว
พี่นีกล้องพี่นีเลยแสงเงี้ย
หน้าเลวร้ายปะล่ะไม่เลวค่ะ
ครั้งที่แล้วอ่ะ
แม่ถอยก่อนแม่ถอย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 ก่อน
แม่ถอยตรงไหนอ่ะ
แม่ถอยไหนอ่ะ
ถอยไปไหนอ่ะ แม่ขอแม่ถอยเข้าไป
นี่ไม่ถ่ายตรงนู้นค่ะหนูไปเล่นตรงนู้นลูก
เอ้ย เฮ้ยอยากคันดิ เฮ้ย
หน้าทางไหนวะเนี่ย มือถือสิคะ ใหญ่
อ้าว
เอาใหม่เอาใหม่
ทำไม
เรียบร้อยเสร็จ
ใช่เมื่อกี้มืดใช่ไหม
เอาใครมาคะ จะมีอีกที10 กรกฎาคมนะใช่ค่ะ10 กรกฎาคมเหรอ ไม่เอาแนวนอนได้ไหมได้ อย่าเพิ่งเฮบอกให้เฮค่อยเฮสิ ให้เฮแล้วเฮ
เฮเลย
อะ อีกทีนะ เดี๋ยวเราลงไป
เกลียดจริง
ไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะพี่แจ๊คขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากมาก
ทุกคนขอบคุณนะคะ
คัน
พี่ผิวถ่ายไหม
มือแดงเลย
พี่ไปเมื่อวานไปไหน
พี่เน
ไอ้ยะ
ไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคน บ๊ายบายนะ ขอบคุณครับ
ไม่ได้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยทำไมโฟกัสไม่ติดวะ